สวัสดีครับ รถบ้านดีๆนะครับ วันนี้มีรถมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะ เป็นรุ่น Toyota ยาริส ตัว E นะฮะ มือเดียวป้ายแดงเลยนะฮะ สีเดิมๆทั้งคันนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ Airbag แปดใบ Airbag เอ บี เอส นะ ไฟเป็นรุ่นรุ่นสปอร์ตเลยครับ มี daylight นะฮะรุ่นสปอร์ต ภายในเรียบร้อยครับ แอร์เป็นระบบไฟฟ้านะครับ เรือนหน้าปัดสวยงามนะครับ ไมล์รถวิ่งแค่ เก้าหมื่น โล ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ ราคา สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน ครับ แอร์เย็นฉ่ำชื่นใจจริงๆเงียบออกตัวนุ่มเลยครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ รถบ้านดีๆครับ ขอบคุณมากครับ